สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะแวะมารีวิวสเปรย์แอลกอฮอล์ครับ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีความสงสัยว่าฮะสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยต้องมาทำรีวิวด้วยเหรอ แต่ว่าของยี่ห้อ Wander Travel Kit นะครับ ในกลิ่นที่ชื่อว่า The English Pear เนี่ยเขาทำออกมาได้หอมมากนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีมากนะครับ แล้วก็เป็นการต่อยอดธุรกิจหลักของเขา แล้วก็กลายเป็นจุดเด่น แล้วก็กลายเป็นสิ่งที่แบบต้องน่าชื่นชมครับ ก็เลยอยากจะมาทำคอนเทนต์แบบเล่าสู่กันฟัง ย้อนกลับไปนะครับว่าในแวดวงของคนที่ชื่นชอบน้ำหอมเนี่ยทุกคนผมว่าต้องรู้จักขวดแบ่งน้ำหอมของ Wander Global อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นขวดแบ่งน้ำหอมที่ผมเนี่ยเคยทำรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเขาทำขวดแบ่งน้ำหอมออกมาปุ๊บเขาก็ต่อยอดด้วยการเห็นไหมฮะสามารถที่จะสลักชื่อได้นะครับ พอสลักชื่อได้เสร็จปุ๊บเขาก็สามารถที่จะแบบมีหลากหลายสี อันนี้เป็นสีใหม่ texture ใหม่ล่าสุดของเขาอะนะครับ แล้วเขาก็รู้ว่าทุกคนเนี่ยนะครับช่วงนี้ไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้ และทุกคนเนี่ยต้องพกสเปรย์แอลกอฮอล์เขาก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดี ให้สเปรย์แอลกอฮอล์ที่เพื่อนๆใช้เนี่ยมีความรู้สึกว่าทุกครั้งเวลาที่เราสเปรย์เนี่ยเรามีความสุขทุกครั้งเวลาที่เราใช้ แล้วก็เป็นการ remind ถึงการเดินทางนะครับไปเชื่อมโยงกับการเดินทาง เขาก็เลยเลือกเป็นกลิ่นแรกที่เขา launch ออกมานะครับชื่อกลิ่นว่า The English Pear ซึ่งหอมมากนะครับนี่ก็จะมีแพ็กเกจแบบนี้นะครับจะเขียนว่าเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีส่วนผสมของ Aloe Vera Tea Tree Oil แล้วก็วิตามิน E นะครับนี่ในแบรนด์ที่ชื่อว่าแบบ Wander Travel Kit นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องขายดีแน่ๆ เพราะว่าตัว P Product ของเขาเนี่ยคือดีจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมลองสเปรย์เพื่อนๆดูนะครับ คือพอแพ็กเกจแบบก็สวยน่าใช้แล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่าความหอมและกลิ่นหอมเนี่ยผมว่าเป็นเป็นอะไรที่แบบโอ้โห มีความสุขมากๆของทุกๆ ครั้งเวลาที่หยิบขึ้นมาฉีดสเปรย์เลยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นขวดที่แบบอยู่ในลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ ความจุอันนี้น่าจะประมาณ สามสิบเจ็ด มิลลิลิตร นะครับ ซึ่งพอเขามีขวดเล็กปุ๊บ เขาก็เลยทำเป็นขวด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ขึ้นมาจำหน่ายด้วยนะครับ เรื่องราคาเนี่ยผมไม่ทราบเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่ง launch ผมเพิ่งได้ของมานะครับ แล้วก็ทดลองใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องไปติดตามใน Instagram ของ Wander Global นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ทางด้านล่าง ตัวนี้จะเป็นแบบ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ นี่เดี๋ยวลองฉีดสเปรย์ดูนะครับ สเปรย์ก็แบบว่าดีมากครับ packaging ทุกอย่างโอเคมากนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ คือถ้าเพื่อนๆไปดูใน ไอ จี เขาเนี่ยเขาก็จะแพรขายแบบเป็นคู่นะครับ เพราะว่าขวดตัวนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเติมตัวสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยเข้าไปในตัวขวดแบ่งน้ำหอม ซึ่งเป็นสินค้าที่ขายดีของเขาตลอดกาลอยู่แล้วนะได้เลยนะครับ วิธีการก็คือดึงจุกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงจุกแบบนี้ขึ้นนะครับ อันนี้ผมเติมไว้แล้วนะ แล้วเพื่อนๆก็แค่กดอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยฮะ ลงไปเลย อ่าแค่นี้ครับ ก็เต็มแล้วนะครับ ซึ่งสามารถที่จะพกออกไปใส่ในกระเป๋าแบบหนุ่มๆอย่างเงี้ยครับ ไม่เปลืองพื้นที่ครับ แต่ว่าทางด้านในเนี่ยก็เป็นแบบสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับเนี่ยแล้วก็สเปรย์ฉีดก็คือแบบสบายใจครับ กลิ่นหอมมากๆนะครับ รับรองว่าทุกครั้งเวลาที่เพื่อนๆเนี่ย หยิบไปฉีดให้กับคนที่อยู่รอบข้างแบบเอ้ยเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ของเราไหมอะไรเงี้ย ทุกคนเนี่ยจะแบบขอหน่อยเพราะว่าเป็นกลิ่นที่หอมจริงๆนะครับ คือถ้าไม่หอมไม่ดีก็จะไม่มาทำรีวิวนะครับ เพราะว่า เอ๊ะทำไมเราถึงต้องทำแบบรีวิวตัว hand spray พวกพวกแบบสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยเพราะกลิ่นก็หอมนะครับ แล้วก็แพ็กเกจก็คือดูสวยงามนะครับ อันนี้คือเป็นการต่อยอดแบรนด์ที่ผมคิดว่าแบบอืมชาญฉลาดมาก แล้วก็ทำตัว P Product เนี่ยได้ดีนะครับ ผมเนี่ยจะคิดถึงตลอดเลยว่าเออเวลาที่เราเรียน Marketing ใช่ไหมครับ เราก็จะนึกถึง P Product ใช่ไหมครับ Product Price Promotion Place นะครับสำคัญที่สุดเลยคือถ้า Product ดี Product น่าสนใจครับ มันก็ทำให้คนที่แบบว่าเป็นยูทูบเบอร์อยากจะหยิบเอามารีวิว อยากจะหยิบเอามาทำคอนเทนต์ แล้วก็หยิบเอามาบอกต่อนะครับ เพราะว่าหอมจริงๆ ตอนนี้คือกลิ่นแบบโอ้โหหอมฟุ้งมากๆนะครับ แล้วก็พอเราไม่ใช้ตัวนี้เราก็สามารถเอาขวดตรงนี้ไปเติมกับน้ำหอมปกติก็ได้นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเซตแรก อันนี้คือตัวที่เขา launch ออกมา อีกตัวหนึ่งที่เขาต่อยอดแบรนด์นะครับ แล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ ก็จะเป็น Essential Oil นะครับ นี่เขาก็จะมีทั้งหมด สาม กลิ่นนะครับ กลิ่นแรกก็จะเป็นกลิ่นแบบ Stress Relief นะครับ นี่กลิ่นที่ สอง เป็นกลิ่น Sleep นะครับ อันที่สามเนี่ยก็คือเป็น Travel Therapy นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดนะครับ เราให้ดู Artwork ที่เขาทำอออยู่บนกล่องกระดาษนะครับ คือน่ารักมากครับทำกราฟิกมาอย่างสวยงามมากๆนะครับ นี่แล้วก็มีส่วนผสมนะครับ ขวดจริงจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เขาน่าจะยัง ไม่วางขายวันที่ผมรีวิวเนี่ยเขาน่าจะยังไม่ได้วางขายนะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้นะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นแบบเอ่อ stress relief นะครับ หอมมากครับ แต่ว่าจะเป็นแบบว่า essential oil แบบนี้นะครับ นี่ ของผมเนี่ยได้ทดลอง test กลิ่นหมดแล้วนะครับ ชอบทุกกลิ่นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยคือเขาบอกว่ามาจากธรรมชาตินะครับ นี่เป็นตัว travel therapy นะครับ packaging น่ารักมาก แล้วก็กลิ่นหอมมากอ่ะเพื่อนๆลองดมฮะ คืออยากจะให้ดมผ่านผ่านกล้องมาก หอมมาก ตัวที่ชอบเนี่ยก็เป็นตัวนี้เลยครับ ตัว sleep ครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนที่นอนหลับยากครับ ก็จะทาที่แบบบริเวณขมับนะครับ แล้วก็จะทาที่บริเวณแบบใต้จมูกนะครับ ขอดมหน่อย หอมมากครับ แล้วเขาก็จะมีส่วนผสมเขียนบอกไว้เลยว่าเป็นแบบคาโมไมล์นะครับ แล้วก็มีลาเวนเดอร์ มี หลังๆนะครับก็คือเป็นเหมือนดอกกระดังงานะครับ ดูสวยงามดูทันสมัยนะครับ เหมาะที่จะซื้อเป็นแบบของขวัญของฝากนะครับ แล้วก็เวลาที่ซื้อแบบออนไลน์นะครับของ Wonder เนี่ยเขาจะมาเป็นกล่องที่แพ็คมาเป็นอย่างดีนะครับ เหมาะที่จะสั่งเป็นของขวัญนะครับแบบเซอร์ไพรส์เพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นมืออาชีพในการจัดส่งมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะแวะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันนะครับ ก็คงไม่มีช่องไหนที่แบบเออจะมาทำเป็นแบบรีวิวสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยหอมจริงๆ หรือว่าถ้ามีเพื่อนๆของเพื่อนๆคนไหนที่ใช้นะครับ แล้วเห็นเขาถือเป็นตัวที่แบบแพ็กเกจประมาณนี้ไปไปขอลองดมดูนะครับ ว่าแบบเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ที่แบบหอมมากๆนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์คนในตอนนี้มากที่สุดนะครับ ก็เลยอยากจะแวะมาทำรีวิวเอาเก็บไว้ในช่อง MARTINPHU นะครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ